สวัสดีชาว JaylerWorld ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคลิปใหม่เจจะมาแบ่งปันเรื่องการป้องกัน IG ของเรานะครับ ถูกขโมยภาพ แล้วก็การตั้งค่าส่วนตัวนะครับ ให้เป็นแบบส่วนตัวนะครับ ให้เฉพาะคนที่รู้จักเรานะครับ ตามเราหรือว่าเห็นภาพหรือว่าความเคลื่อนไหวของเรานะครับ เราไม่เปิดแบบสาธารณะนะครับ ของเจตอนนี้จะเป็นแบบบล็อกเกอร์อยู่นะครับ ก็คือเป็นสาธารณะใครจะเข้าก็ได้นะครับ เราจะตั้งค่าความเป็นส่วนตัวยังไงนะครับ เข้าไปตรงที่การตั้งค่านะครับ แล้วปั๊บลงมาด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะ ให้เราเข้าไปที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ มันจะมีให้เลือกด้านบนนะครับ ความเป็นส่วนตัว แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีการ เช็คได้ด้วยว่าเราซ่อนบัญชีเราไว้จากใครบ้าง เราบล็อกใครบ้างไว้บ้างนะจะอยู่ด้านล่างนะครับ เช็คได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเราจะ ต้องการเปลี่ยนความส่วนตัวจากบัญชีสาธารณะนะครับ ก็คือจากบัญชีบล็อกเกอร์หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นดาราเป็นเซเลบอย่างเงี้ยเขาจะตั้งค่า เป็นแบบบล็อกเกอร์เนาะเป็นสาธารณะเนาะเราก็เปลี่ยนเป็นแค่ส่วนตัวนะครับ ซึ่งในของเจจะเปลี่ยนไม่ได้นะ ถ้าเกิดเปลี่ยนไปปั๊บ ค่าต่างๆที่ตั้งไว้เป็นบล็อกเกอร์มันก็จะหายไปนะครับ มันจะไม่เปลี่ยน อันนี้จะให้มาดูว่าตรงนี้เราจะสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจส่วนตัวได้ยังไงนะครับ กลับมาที่การตั้งค่าแล้วก็เปลี่ยนบัญชีนะครับ แล้วก็มาที่ด้านล่างเห็นไหมครับ เปลี่ยนประเภทบัญชีนะครับแค่นี้เอง ง่ายๆเลย ก็จะเป็นการป้องกันคนที่ไม่พึงประสงค์ ที่จะมาตามเราได้นะครับ ป้องกันนะฮะเพื่อนที่เราไม่อยากให้เขาตามเรา หรือว่าจะทำวิธีการแบบสแปมที่เจเคยสอนในคลิปก่อนนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้วิธีนี้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็ทักแชทมาถามได้นะครับยินดีตอบคำถามเสมอนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์กับใครก็รบกวนกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ